ทีนี้ในบ้านเราค่ะก็มีการจัดการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินะซึ่งก่อนที่จะไปเข้าร่วมการแข่งขันกีฬาแห่งชาติมันมีรอบคัดเลือกค่ะวันนี้นะคะมีบทสรุปของการแข่งขันกีฬาแห่งชาติรอบคัดเลือกภาคที่หนึ่งมาฝากกันค่ะ การแข่งขันกีฬา รอบคัดเลือกตัวแทนภาคหนึ่งนะคะหรือว่ามกราเกมที่จังหวัดปราจีนบุรีเป็นเจ้าภาพนะคะก็แข่งขันเมื่อวานนี้วันสุดท้ายนะคะเพื่อเป็นตัวแทนภาคที่หนึ่งเข้าร่วมการแข่งขันในกีฬาแห่งชาติครั้งที่สี่สิบเจ็ดในระหว่างวันที่ ห้าถึงยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่จังหวัดศรีสะเกษเป็นเจ้าภาพนะคะเริ่มการแข่งขันหมากล้อมค่ะประเภททีมชายแล้วก็หญิงนะคะรอบชิงชนะเลิศแข่งขันกันแบบระบบเก็บคะแนนพบกันทั้งหมดสี่ทีมนะคะแล้วก็นำทีมที่มีผลงานอันดับดีที่สุดอันดับที่หนึ่งและของแต่ละประเภทผ่านเข้าไปแข่งขันในกีฬาแห่งชาติครั้งที่สี่สิบเจ็ดโดยในประเภททีมชายค่ะอันดับที่หนึ่งนะคะเป็นทีมกรุงเทพมหานครค่ะสถิติชนะสามเกมรวดเลยนะส่วนอันดับที่สองค่ะเป็นทีมจากสมุทรสาครนะคะสถิติชนะสองแพ้หนึ่งค่ะ ส่วนในทีมหญิงนะคะอันดับที่หนึ่งเป็นของจังหวัดสมุทรสาครค่ะสถิติชนะสามเกมรวดนะคะตามมาด้วยกรุงเทพมหานครที่สามารถเอาชนะชลบุรีในเกมสุดท้ายผ่านเข้ารอบในฐานะอันดับที่สองของกลุ่มค่ะสถิติชนะสองแพ้หนึ่ง จากหมากล้อมนะคะมาต่อกันที่ซอฟท์เทนนิสวันสุดท้ายของรอบคัดเลือกภาคที่หนึ่งค่ะประเภทคู่ผสมรอบชิงชนะเลิศนะคะแข่งขันกันในระบบห้าในเจ็ดเกมนะคะแล้วก็จะนำอันดับที่หนึ่ง สองและสามผ่านเข้าสู่การแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่สี่สิบเจ็ด คู่ชิงชนะเลิศนะคะวรวุฒิพิลึกค่ะเจอกับจับคู่กับดาเรศศรีรุ่งเรืองนะคะคู่จากสมุทรสาครแพ้ให้กับชัยวิทย์เหลี่ยมไพบูลย์นะคะแล้วก็ณัฐชัยจิราเกิดสมบูรณ์คู่จากกรุงเทพมหานครชุดสีน้ำเงินแข้มไปสองต่อห้าเกมแต่อะไรก็ตามทั้งสองทีมก็ได้สิทธิ์ผ่านเข้าไปเล่นในการแข่งขันกีฬาแห่งชาติครั้งที่สี่สิบเจ็ดเป็นที่เรียบร้อยค่ะ ส่วนผลอีกหนึ่งคู่นะคะเป็นการชิงโควต้าอันดับที่สามค่ะเฉลิมศักดิ์แสนเสน่ห์นะคะกับสาวิตรีนารีชุดสีดำชมพูคู่กรุงเทพมหานครนะคะก็คว้าชัยเหนือสุวิชาชมบ้านแก้วกับเพชรรดากรมสุริยศักดิ์คู่จากสมุทรสาครสีส้มไปด้วยสกอร์ห้าต่อศูนย์เกมก็คว้าโควต้าคู่ผสมทีมสุดท้ายที่ได้เข้าไปเล่นในศรีสะเกษเกมส์ครั้งที่สี่สิบเจ็ด ในขณะเดียวกันนะคะนายมนตรีอินทรสุนทรค่ะผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดปราจีนบุรีนะคะก็ให้สัมภาษณ์ถึงความเชื่อมั่นในการป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนื่องจากว่าในเดือนมกราคมวันที่ แปดถึงสิบแปด นี้นะคะก็จะมีการแข่งขันช่วงที่สองซึ่งกีฬาส่วนใหญ่ที่จะแข่งขันในช่วงที่สองนี้ก็จะเป็นกีฬาประเภททีมมีนักกีฬาที่จะเข้ามาในจังหวัดปราจีนบุรีมากกว่าเดิมนะคะแล้วก็นอกจากนี้ก็ยังบอกต่อนะคะว่าการแข่งขันครั้งนี้จะช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจของจังหวัดได้พอสมควรเลยค่ะ
ครับในจังหวัดปราจีนบุรีของเราเนี่ยก็มีนักกีฬาที่เด่นๆอยู่ หลายชนิดเหมือนกันครับเช่น แบดมินตัน กรีฑาประเภทพุ่งแหลน แบจักรยานครับซึ่งเราเคยได้รับเหรียญทอง ในรายการต่างๆอย่างจักรยานเนี่ย สิบเอกกีรติสุขศาสตร์เนี่ยก็ได้เหรียญทองสี่เกม ที่ผ่านมาครับ ปีที่ผ่านมาเราได้ประมาณสองเหรียญ แต่สำหรับปีนี้เราได้นักกีฬาเด่นๆขึ้นมาอีกเราก็คาดหวังว่าประมาณสามเหรียญขึ้นไปครับความ กังวลเราก็มีความ กังวลอยู่ครับแต่เราก็ต้องใช้มาตรการเดิม คือ จัดแข่งขันมีผู้ชมครับเป็น เป็นระบบปิดครับ ก็จะทำให้สร้างความมั่นใจกับ ชาวปราจีนบุรี ของเราครับ การทำการแข่งขันเมื่อพักการแข่งขันนะครับเราก็จะมีเจ้าหน้าที่ทำความสะอาดสนามทำความสะอาดเก้าอี้ที่นั่งและอุปกรณ์สำหรับการค้าขายของชาวจังหวัดปราจีนบุรี ที่ซบเซามานาน พอเรามีการแข่งขัน เกิดขึ้นก็มีความตื่นตัวขึ้นบ้าง เป็นลำดับครับ ผมคิดว่าถ้ามีนักกีฬาเข้ามามากขึ้นเนี่ยเศรษฐกิจ ก็จะทำให้ก็จะทำให้เศรษฐกิจของจังหวัดปราจีนบุรี มีความ ขยับตัวเพิ่มขึ้นครับ
ก็เป็นการแข่งขันกีฬาแห่งชาตินะคะก่อนที่จะเข้าสู่รอบสุดท้ายก็มีรอบคัดเลือก
ค่ะ
ซึ่งในการแข่งขันรอบคัดเลือกนี้เราก็จะได้เห็นว่านักกีฬาของไทยหลายๆคนได้ออกมาโชว์ความสามารถได้มีสนามได้ลงแข่งขันรวมถึงได้กระตุ้นเศรษฐกิจของจังหวัดที่เป็นเจ้าภาพด้วย
ถูกต้อง ศรีสะเกษเกมในครั้งนี้นะคะจะมีนักกีฬากว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน คนเข้าร่วมการแข่งขันกับ ห้าสิบสอง ชนิดกีฬาซึ่งถือว่ามากที่สุดเลยนะที่มีการจัดการแข่งขันมานะคะแต่อย่างไรก็ตามค่ะก็มาพร้อมกับมาตรการในเรื่องการดูแลความปลอดภัยตาม กฎของรัฐบาลด้วยเรื่องของมาตรการโควิด สิบเก้า เพราะว่าแหมหลังจากนี้อาจจะต้องมาลุ้นกับตัวเลขผู้ติดเชื้อที่อาจจะเพิ่มขึ้นด้วยนะคะ
ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรายการแล้วกันนะคะที่จะต่อยอดไปสู่การเป็นนักกีฬาทีมชาติของนักกีฬาแต่ละจังหวัดด้วยนะคะ
คุณสามารถติดตามรับชมช่อง T Sport เจ็ด กดเลข เจ็ด ทุกกล่องดิจิตอลทีวีและกล่องดาวเทียม พี เอส ไอ จี เอ็ม เอ็ม แซด ไอ พี เอ็ม InfoSat ThaiSat IdeaSat เค เอส ที วี เอ ไอ เอส Play Giga ที วี และกล่อง ที โอ ที ไอ พี ที วี และเคเบิลทีวีทั่วประเทศ T Sport เจ็ด ตัวจริงเรื่องกีฬา